อย่าฝืนหากไม่ไหว อ่างทองเตือนฉุกเฉิน หลีกเลี่ยงถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม ช่วงป่าโมก สุพรรณบุรีก่อนน้ำจะกลืนสองข้างทาง คิดถึงภาพน้ำท่วมถนนที่สูงถึงเข่ามันไม่ใช่แค่เรื่องอึดอัดแต่ยังเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยและเงินในกระเป๋าใครหลายคน นี่คือสถานการณ์ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประกาศเตือนอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้ใครต้องเจอปัญหาใหญ่โตจากการเดินทางในวันนี้แต่ที่น่าสนใจคือทำไมน้ำจึงมาโหมกระหน่ำถึงขนาดนี้และคุณคิดว่ามันเป็นแค่ธรรมชาติหรือมีปัจจัยอื่นๆที่เราควรพูดถึงกันบ้าง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวได้รายงานข่าวน่าสนใจจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง ลิงก์ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แพดงตอง question mark ซี เอฟ ที ศูนย์ เอ แซด วี จี สี่หก ซี ห้า เอ็น ศูนย์ จี เอฟ หนึ่ง ซี ดี คิว เอ็น ศูนย์ คิว เก้า ไอ แปด พี พี หกสิบเจ็ด เอ ดับเบิลยู อาร์ หก โพ สอง ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม สาม เค คิว ดี เอ็ม เก้า คิว อาร์ ที เอ็กซ์ เจ แบ็ก หกสิบสอง เจ เจ แปด ดับเบิลยู เอส วี พี วาย ยี่สิบสอง เอฟ สาม ที เอ็น พี เอฟ แปด อ เจ ศูนย์ เค เจ เอ็ม เจ เจ็ด เจ ที พี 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 เอช คิว หนึ่ง วาย จี หนึ่ง เอ วาย จี บี ซี แปด อาร์ สี่ ซี บี คิว เอ็กซ์ โอ เอ็ม ห้า พี สาม ซี เอ็ม วาย เจ เจ คิว คิว เอ็ม ซี สอง อาร์ ยู ที เอ็น ยู ซี สอง ซี พี อาร์ ซึ่งได้โพสต์รูปภาพและข้อความสำคัญเพื่อแจ้งประชาชนทั่วไป ดังนี้ ดาวสีขาวขนาดกลางขอแจ้งข่าวสารสำคัญให้ทุกคนรับทราบ ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาปริมาณน้ำได้ท่วมผิวถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม ช่วงป่าโมก สุพรรณบุรีในทั้งสองฟากถนนโดยระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งอาจทำให้การขับขี่เป็นเรื่องยากและอันตรายมาก ในขณะนี้ทางการได้ขอร้องให้ผู้ที่จะเดินทางผ่านเส้นทางนี้หลีกเลี่ยงและตรวจสอบเส้นทางอื่นๆเพื่อความปลอดภัยตัวอย่างเช่นหากคุณมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณสามารถเลือกใช้เส้นทางมาจากแยกถนนสายเอเชียแยกทับน้ำเพื่อไปยังสุพรรณบุรีได้อย่างปลอดภัย ถนนทางหลวงหมายเลขสามร้อยเก้าจากพระนครศรีอยุธยาไปยังแยกป่าโมกแล้วเข้าสู่ตัวเมืองอ่างทองจากนั้นออกแยกป่างิ้วมุ่งหน้าอำเภอวิเศษชัยชาญเพื่อไปยังสุพรรณบุรี หากมาจากสุพรรณบุรีให้เลือกเส้นทางสายโพท่าเรือเข้าสู่ตัวเมืองอ่างทอง และหากมาจากผักไห่เพื่อไปอ่างทองให้ใช้เส้นทางแยกหน้าโคกเข้าอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วเข้าตัวเมืองอ่างทอง วงกลมขนาดใหญ่สีแดงขอย้ำอีกครั้งหากไม่ไหวอย่าฝืนเด็ดขาดเพราะมันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรถยนต์และควรตรวจสอบเส้นทางล่าสุดกับกรมทางหลวงโทร หนึ่งห้าแปดหก เพื่อความแน่ใจวงกลมขนาดใหญ่สีแดง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดปริมาณน้ำที่เห็นนี้ไม่ได้มาจากที่ไหนก็ได้แต่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอ่อล้นออกมาท่วมถนนสายอ่างทองป่าโมกสายเก่าโดยเฉพาะช่วงหมู่ที่หนึ่งตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจากนั้นน้ำไหลต่อเข้าไปในตำบลระสิงห์และวงเวียนเข้าไปในตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกสิ่งนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าการจัดการน้ำในภูมิภาคนี้เพียงพอหรือไม่แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามมันอาจเป็นโอกาสในการพัฒนาระบบป้องกันน้ำที่ดียิ่งขึ้นในอนาคต สัญลักษณ์การชนกันนอกจากนี้ยังต้องเตือนให้พี่น้องชาวตำบลไผ่และตำบลหัวตะพานเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างเต็มที่เพราะน้ำเหล่านี้อาจกระทบต่อชีวิตประจำวันเช่นการเดินทางการทำกินหรือที่อยู่อาศัย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นหากคุณเป็นคนใหม่ที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางเหล่านี้ลองนึกภาพเส้นทางเป็นเหมือนแผนที่ในเกมมือถือคุณต้องเลือกเส้นทางที่ไม่ติดขัดเพื่อไปถึงจุดหมายปลอดภัยและการเลือกผิดอาจทำให้เสียเวลาและเสียเงินดังนั้นการรับข่าวสารแบบนี้จึงช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่การแจ้งเตือนธรรมดาหรือหลายคนอาจโต้แย้งว่าหากรัฐบาลลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าเช่นคลองระบายน้ำหรือระบบป้องกันน้ำท่วมที่ทันสมัยน้ำคงไม่มาโหมกระหน่ำเส้นทางสำคัญสำคัญอย่างนี้คุณคิดเห็นอย่างไรมันเป็นความผิดพลาดของธรรมชาติหรือเป็นผลจากการพัฒนาที่ไม่สมดุล แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์แล้วมาพูดคุยกันนะ